สวัสดีค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปประเทศอันดอร์รา ซึ่งเป็นประเทศเล็กๆที่อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปยุโรป ตั้งอยู่บนที่สูงในเทือกเขาพิเรเน่ที่อยู่ระหว่างประเทศสเปนกับฝรั่งเศส เนื่องจากไม่ได้อยู่ในสหภาพยุโรป นักท่องเที่ยวจึงสามารถซื้อของภาษีต่ำและไม่เสียภาษีอากร อันดอร์ราเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับการเล่นสกีและเหมาะสำหรับการเดินป่า การเดินทางมายังประเทศอันดอร์รา ถ้าไม่มีรถส่วนตัว จะมีรถโดยสารจากตูลูสหรือบาร์เซโลนาใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่จุดที่มีชื่อว่าพิกมายา ที่ความสูงประมาณ 2,600 กิโลเมตร ระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตร จากนั้นไปต่อกันที่ปราสาทล็อกปิเซต เป็นปราสาทที่พังแล้ว สร้างขึ้นบนหน้าผาอยู่ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งมีระยะทางในการเดิน 3.5 กิโลเมตร เมื่อขึ้นมาจุดสูงสุดก็จะเป็นวิวของเทือกเขาพิเรเน่